ที่บอกว่าไม่เงียบเพราะว่าเรามีนักข่าวอยู่ในพื้นที่ และเขาบอกว่ามันมีสัญญาณแปลกๆพี่แต่อยู่ที่สุรินทร์2 วันติด โดรนบินเยอะมาก
อืม
ที่ว่าเยอะมากคือ 15 ลำ
โอ้โห
คุณวันหนึ่งมา 5 อีกวันหนึ่งมา 10 ลำ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทางด้านของผู้นำชุมชนกับชรบหมู่บ้านเขาบอกว่าเฮ้ยมันเยอะกว่าปกติ เยอะกว่าช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเงียบแต่ว่า
ครับ
2 วันนี้ค่ะเขาเจอโดรนบินว่อนไปมาอยู่แถวๆกับเชิงที่สุรินทร์ก็เป็นพื้นที่ชายแดนเหมือนกัน พอมาวันนี้คำสั่งอพยพก็ออกมาหลังจากที่มีเหตุการณ์ปะทะกัน ก็เลยเข้าใจว่ามันน่าจะมีการเคลื่อนไหวที่สำคัญ คุณผู้ชมคะมีคลิปล่าสุดออกมาการเคลื่อนไหวของฝั่งกำลังพล ของเขมรของไทยเราไม่พูดถึงก็แล้วกันเนาะแต่ของเขมรเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีทหารไปรวมกันที่ช่องบกล่าสุดเมื่อช่วงโพลเพล
มอไซค์สี่ครับ
ชายแดนอีกจุดหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมฮะฝั่งที่ถ่ายเนี่ยมาจากทหารฝั่งบ้านเรานะฮะถ่ายไปเป็นถนนด้านล่างคือของเขมรที่เขาพยายามตัด
อ๋อ
ลัดเลาะจากเขาด้านล่างขึ้นมาสู่เขาด้านบน
ไฟนี้คือ
ไฟนี้คือรถของทหารเขมรฮะเห็นบอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์4คันรถยนต์5คันรวมกันประมาณสัก9คัน กำลังขับรถมาในมุ่งหน้าปฏิบัติการสถานที่หนึ่ง
มอไซค์สี่ครับ
เห็นมีการบอกเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้จุดจบต่างๆว่าเป็นยังไง
ไอ้รถยนต์นะพี่เขาเนี่ย แม่นรถยนต์สี่มอไซค์หนึ่ง
มอไซค์สี่ครับ
ฮะ
มอไซค์สี่ครับขึ้นไปดอก
บ่แม่นรถยนต์เด้อมอไซค์ขบวนมอไซค์หกคนนั่น
บ่ผมนับไปดอกเจ้า
ฮะ
นับไปดอก
หน้าพอดเชียงไหนน่ะ
ตั้งแต่นี่มันขึ้นกระบวนมาเรื่อยๆครับ ประมาณ9 คันครับ
เก้าเนาะ
ครับ
ไปที่เดียวเลย
ทุนมาอีกแล้ว
มอไซค์ 23 ว2ครับ ขบวนจักรยานยนต์
พยายามนับจำนวนขบวนรถที่ขับเข้ามามันยังพอมีแสงพอเห็นว่าเป็นรถอะไร
มอไซค์สี่ครับ
ไอ้ไฟยิบยิบยิบตรงนี้แหละฮะคุณผู้ชมมันเป็น
มอไซค์สี่ครับขึ้นไปดอก
แต่จริงๆค่อนข้างไกลนะ
ถนน ค่อนข้างไกลไม่รู้ว่าเพราะบริเวณถ้าดูอย่างภูมะเขือเองถูกไหมฮะแล้วก็ตามจุดต่างๆมาจนถึงพลานหิน8 ก้อน
ผมนับไปดอก ตั้งแต่นี่มันขึ้นกระบวนมาเรื่อยๆครับ
ฐานภูผาเหล็กวันนี้ที่มีการปะทะกันและทหารบ้านเราเจ็บไป2นายด้านล่างเองก็เป็นทหารเป็นถนนที่ตัด เส้นทางเพื่อที่จะขึ้นมาจุดต่างๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เขาก็
ค่ะ
มอไซค์สี่ครับ
เคลื่อนไหว
มอไซค์สี่ครับขึ้นไปดอก
เราทางการเองก็เลยมีคำสั่งอพยพพื้นที่พี่น้องประชาชน
บ่
ที่ติดชายแดนทั้ง 4จังหวัดเอาไว้ก่อน
ผมนับไปดอก นับไปดอก
เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าเขมรเอง
ตั้งแต่นี่มันขึ้นกระบวนมาเรื่อยๆ
จะทำอะไรไหมในคืนนี้
วันนี้ได้คุยกับป้าสมใจค่ะเป็นชาวบ้านที่กันทรลักษ์ถามคุณป้าเขายิงกันตอนประมาณสักบ่ายสองได้ยินหรือเปล่าป้าบอกโอ้กำลังวุ่นทำงานอยู่เลยแต่ว่าชาวบ้านหลายๆคนเขาก็มาบอกเฮ้ยไปได้แล้วนะเข้าศูนย์อพยพได้แล้วดีว่ามีการซักซ้อมมีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วค่ะเขาบอกอยากให้ปะทะให้มันจบๆชาวบ้านเนี่ยอยู่กันมาหวาดระแวงหลายเดือนแล้วนะ
ประมาณ 9 คันครับ ทุนมาอีกแล้ว
ทำงาน
เขาบอกให้อพยพแล้วใช่ไหม
ครับ
ได้ยินเสียงเขาตอนเขายิงอะไรกันไหม
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยิน
ผมทำงานอยู่ผมก็เลย
อ๋อแล้วนี่เราก็เลยต้องรีบ
เฒ่าแก่มันสั่ง ครับเฒ่าแก่มันสั่งให้อพยพครับ
แล้วคนอื่นเขาไปที่ไหนกันฮะตอนนี้เขาแจ้ง
ผมก็บนี่เด้อ ผมก็บจากได้ต่างคนต่างไปเนาะ
อืม
ว่าอย่างนี้เราศูนย์อพยพไปใส่มันก็บ่
น่าจะไปถูก
ครับ
เราอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม คิดว่าเขาจะยิงกันไหมครับรอบเนี้ย
ก็คิดว่าสียิงอยู่นะเขาจังสั่ง
เออ เออ เออก็เลยต้องเก็บของกันออกมา
ยิงก็ยิงนะ ยิงก็ยิงในตอนจบไป
อ่า
มันเดือดร้อนนะ
จ้า
เจ็บหยังกับโอ้ลำบาก
จะเจรจาได้ไหม
หมดน่ะเมื่อหมดต้องไปเจรจามันดอก
เออ
เจรจากับเจรจาเพราะนั้นนะ
เออลำบากไหมครับ
แล้วก็ลำบากลำบากครับลำบากเดือดร้อนเมื่อได้นี่
นี่ส่วนชาวบ้านอีกคนหนึ่งฮะคุณผู้ชมในพื้นที่กันทรลักษณ์ที่ศรีสะเกษเหมือนกัน ก็ใกล้กับจุดที่มีการปะทะกันด้วยนะวันนี้ทั้งคู่นี่สามล้อพ่วงข้างมาแบบนี้เลยฮะ
โอ้โฮ
แล้วก็ขนของใส่พ่วงข้างมา วันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็สอบถามว่าเอ๊ะอยู่ใกล้ๆกับจุดปะทะได้ยินเสียงอะไรไหมเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงปืนนะแต่ ได้รับ SMS ก็คือ cell broadcast แจ้งเตือนถูกไหมฮะ
ค่ะ
แจ้งเตือนให้อพยพดังในมือถือรวมถึงผู้นำชุมชนมีการประกาศเสียงตามสายออกทางวิทยุออกทางลำโพงทันทีบอกสั่งให้อพยพ ส่วนตัว ก็เลยขนของเอาเท่าที่ได้ขึ้นสามล้อพ่วงข้างพวกนี้แหละฮะคุณผู้ชมก็เลยรีบออกไปก่อนเชื่อมั่นนะถ้ารอบนี้มีการปะทะกันจริงๆอยากให้ปะทะกันมาให้แบบให้มันจบไปเลยเพราะชาวบ้านเองรู้สึกเบื่อเอือม จะออกไปกรีดยางทำมาหากินก็ทำไม่ได้กลัวเขาจะยิงกัน หากจะเจรจากันอีก เมื่อกี้ถ้าปะทะเนาะแล้วถ้าไม่ปะทะคือจะเบื่อถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้เขายิงเราเจ็บสองชาวบ้านนะฟังเสียงนะฮะ แล้วถ้าเจรจากันอีกมันจะห่อเหี่ยวนะอยากให้ทำอะไรสักอย่างนึงให้มันจริงๆจังๆสักทีมันจะได้เลิกยิงเลิกปะทะเลิกทำร้ายทหารบ้านเรา
ไม่หมดค่ะ
เออ
เอาแต่สิ่งที่จำเป็น
พาหมาด้วย
หมาอันนี้คู่ใจ
เอาต้องทิ้งไม่ได้เลย
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้คู่ใจเลย
อืม อืมตอนที่เขายิงกันเราได้ยินเสียงบ้างไหม
อันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ยินค่ะ
ยังไม่ได้ยิน
จ้าตอนนี้ยัง
แต่เขายังไงเขา
เขาประกาศค่ะประกาศให้อพยพด่วนเลย
อ๋อ เออ เออในมือถือดังไหม
ดังค่ะดังหมดเลยคิดว่าตกใจหมดเลยคิดว่าอะไร
อ๋อ คิดว่ารอบนี้เขาเอากันแน่ไหมเนี่ยแม่
แน่
เออ
ให้มันจบไปเนาะถ้าเบื่ออยู่ทรมานกรีดยางก็ไม่ได้
เออ
กินข้าวก็ไม่อร่อยกลัวแต่เขายิงกันทำอะไรก็ทำให้จริงจังไปเลย
อืม
เราจะได้กลับมาได้ทำงานปกติ
อืม
ยางก็กรีดไว้2 มีดแล้วนะเต็มถ้วยแล้ว
อืม
เป็นห่วงหมาก็อยู่นู่นอีก8 ตัวหมด
คุณผู้ชมคะเอาเลี้ยงไว้เยอะด้วยทีเนี้ยพอจะออกมาก็อพยพกระเตงกันออกมาแบบนี้แต่ว่าเอาให้มันจบรอบเนี้ย
อืม
แล้วสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้อันนี้คือที่ศรีสะเกษคือใกล้ที่สุดเพราะเหตุเกิดที่กันทรลักษณ์แต่การประกาศอพยพนั้นลามไปถึง4จังหวัดขอสลับไปดูที่กับเชิงสุรินทร์สักนิดนึงค่ะ
ครับ
วันนี้พอชาวบ้านได้รับ cell broadcast เหมือนกันนะเห็นบอกว่ากำลังประชุมชุมชนอะไรอยู่ผู้นำชุมชนประกาศเสียงตามสายปุ๊บเอาไปออกยกเลิกประชุมแล้วให้ชาวบ้านเนี่ยเดินทางไปเก็บข้าวเก็บของแล้วก็รอคำสั่งอพยพทันทีที่กับเชิงสุรินทร์เองแล้วก็ในพื้นที่อำเภอสังขะก็ได้เหมือนกันเขาก็บอกว่าก็รออยู่นี่แหละพอได้ข้อมูลมาบอกมีการยิงกันแล้วที่ชายแดนดูซิว่าจะมีคำสั่งอพยพไหมถ้าอพยพแสดงว่ารอบนี้จะต้องทำอะไรสักอย่างคือที่ผ่านมามันมีการยิง
อืม
ป่วนด้วยปืนเล็กยิงเช็คแนวใช่ไหมล่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรรอบนี้มีคำสั่งอพยพก็เลยมีความหวังว่าน่าจะทำอะไรให้มันจบๆหรือไม่ไม่อย่างนั้นวันนี้ทหารเจ็บฟรีคือต่อให้ขาไม่ขาดนะคะ
ครับ อืม
มันเหมือนกันนะทหารขาขาดเพราะว่าทหารแอบมาวางทุ่นระเบิดใช่ไหมเพราะว่าเขมรวางทุ่นระเบิดเราใช่ไหม
เขมรเนี่ยมาวางทุ่นระเบิด
วันนี้ทหารเจ็บก็เขมรยิงก็เหมือนกันอะ มันก็เปิดฉากใส่เราเหมือนกันไง
หรือว่ายังไม่เสียขาแต่เอาแหละฮะคุณผู้ชมวันนี้ในเมื่อการปะทะมันเกิดขึ้นแล้วเราเจ็บ ตามคำพูดของนายกรัฐมนตรีคือกองทัพรู้ดีว่าเขาจะต้องทำยังไงถูกไหม วันนี้แล้วพอไปถามนายก คุณอนุทินชาญวีรกูลบอกไฟเขียวกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็บอกไฟเขียว
ค่ะ
อยู่ที่แม่ทัพ ไม่ว่าจะเป็นผบ.ทบ.หรือกองทัพต่างๆจะว่ายังไงก็แล้วแต่พวกท่านจะพิจารณาแสดงว่ากองทัพรอมากี่ชั่วโมงอะตั้งแต่เริ่มการปะทะบ่ายสอง
บ่ายสองให้ปิดที่บ่ายสามเลยอะตัดสินใจต่อ
4 5 6 ทุ่ม4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
โห
ยังเงียบอยู่นะฮะแต่วันนี้ฝ่ายปกครองเขาบอกเขาอพยพคนเป็นที่เรียบร้อยอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมฮะจากคำสั่งอพยพ4 จังหวัด อุบลราชธานีที่น้ำยืนฮะคุณผู้ชมเห็นบอกเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลน้ำยืน พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงฮะแล้วก็กลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่เขตเทศบาลตำบลน้ำยืน
ค่ะ
และก็พื้นที่ใกล้เคียงหลังจากได้รับ cell broadcast เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเหมือนกัน
เอาคนขึ้นก่อนบอก นี่จะไหนเอาลูกหัน เอาตัวนี้ลูก ไปลูกแรก
รอบที่สามเหรอ
รอบสามเลยนี่
มันที่โต๊ะ
อย่าว่า
โต๊ะ
เอา
โต๊ะ ยับไป
เดี๋ยวเอาไปเลย ยับได้ยังไง
ยับไปบอกแม่
โห
โอ้โหดูฮะ
ผู้ป่วยติดเตียงค่ะดีว่าทุกอย่างเนี่ยเขามีการซ้อมแผนอพยพกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
รู้สึกว่านายกเพิ่งจะไปซ้อมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองมั้งใช่ไหม
ซึ่งไปมา ใช่ใช่ใช่
เมื่ออาทิตย์ที่ก่อนอาทิตย์ก่อนเนี้ยฮะคุณผู้ชม
ก่อนน้ำจะท่วม
ก่อนน้ำจะท่วมเนี่ยแล้วก็ตอนช่วงจังหวะน้ำแห้งแล้วเนี่ยก็ไปเหมือนกัน